สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา ราศีธนูปู่ท้าวเวสสุวรรณ ทักแรง ถูกรางวัลที่1ดวงมหาเฮงจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาท่านจะพลิกผันไปทางด้านที่ดี จะเฮงจะรวยจะปัง จะรุ่งโรจน์ประสมเร็จ จะร่ำรวย สื่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโน เมตตาประทานพรแก่ท่านแล้ว ขอให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีนะครับ เร็วๆนี้ท่านจะเตรียมตัวรับทรัพย์ มีทรัพย์มีโชคเข้ามา อาจจะถึงขั้นถูกรางวัลที่1ดวงชะตาไม่ธรรมดาจริงๆ ชาวราศีธนู บ่งบอกได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ก่อนอื่นขอให้ท่านตั้งสติให้มั่น แล้วดวงจะเปิด รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จครับ ดวงชะตาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆก็ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้ว ขอให้ท่านรวยจับเงินล้าน ความสุขจะเข้ามา ดวงชะตาฟ้ากำหนดเอาไว้แล้ว เทพเมตตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวาดฝันเอาไว้ คุณจะประสบความสำเร็จ เร็วๆวันนี้ เตรียมตัวรับทรัพย์ รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี แน่นอนครับ ดวงชะตาคนเราได้มาไม่เท่ากัน บางคนก็บอกว่า1ล้านก็พอแล้ว บางคนบอกว่า10ล้านยังไม่พอเลย แต่จะกี่ล้านหรือกี่สิบล้านก็ช่างมัน อย่าไปสนใจ เพราะเงินทองก็เป็นแค่เพียงตัวเลขที่สมมุติขึ้นมา ถามหน่อยครับ ถ้าคุณมีเงิน แต่คุณสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง องค์เทพไม่เมตตาแก่ท่าน แล้วท่านจะมีความสุขหรือ คนเราจะต้องมีพร้อมครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยทั้งจิตใจ ด้วยทั้งความดี แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเงินทองวาสนาก็มีตามมาเข้ามาอย่างแช่มชื่นเป็นที่สุด คนเราบุญวาสนาได้มาไม่เท่ากัน แต่ว่า อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองท่าน เสริมดวงชะตาให้ท่าน ให้ท่านดวงชะตาพลิก เฮงรวยปัง บางคนเกิดมาก็ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้แช่มชื่น ไม่ได้มีความสุขอะไรมากมาย แต่ว่าบังเอิญเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนที่มีองค์เทพคอยปกปักคุ้มครอง ก็เลยทำให้ท่านมีความสุข ดวงชะตาอาจจะพลิกผัน ชาวราศีธนูบ่งบอกได้เลย ท่านมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐี ถูกรางวัลที่1 ดวงดาวสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์ เกิดความเฮงความรวยความปังเกิดขึ้นกับท่าน รางวัลที่1จะเกิดขึ้นกับท่าน ดวงชะตาพลิกผันไปทางด้านที่ดี ท่านจะเฮงท่านจะรวยท่านจะปัง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาท่านช่วงนี้อาจจะเหมือนคนฝึกงาน เขาเรียกว่าฝึกเริ่มต้นที่จะร่ำรวย คุณอาจจะมีความคิดจินตนาการเป็นคนที่มีการศึกษา เร็วๆนี้จะเกิดข่าวดีกับตัวท่าน จะมีความยินดีในชัยชนะที่เกิดขึ้น มีความสำเร็จ มีความดีใจจากความสำเร็จ และมีการแก้เผ็ดโดยการเอาชนะ ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนี้ เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคถูกหวยรางวัลที่1 มีเกณฑ์เป็นอย่างมาก เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่จะได้สำเร็จ มีการตัดสินใจที่ฉลาดหลากแหลม เป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่น่าจดจำ จะได้รับข่าวดี หรือว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องวิวาห์ หรือจะเป็นข่าวจบการศึกษาก็เป็นไปได้ คุณจะเอาชนะสิ่งต่างๆ ได้รับความสำเร็จในชีวิต มีการแก้ไขปัญหา อาจจะมีการได้รับรางวัลผลตอบแทน เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีเกียรติยศเป็นอย่างมาก ดวงชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคได้เลยครับ ของท่าน มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลที่1เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้แช่มชื่น อย่าทำให้ดวงตกเป็นอันขาด เพราะว่าคนดวงตก เรื่องแย่ๆจะประเดประดังเข้ามา ขอให้ท่านตั้งจิตให้มั่น ทำชีวิตให้มีความสุข ทำเหมือนคนมีโชคลาภวาสนาอยู่ในพื้นดวงอยู่แล้ว แล้วดวงชะตาจะเปลี่ยนไปครับ ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกรางวัลที่1นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ